อยากทำได้ คงใช้ความอดทนมากกว่าจะทำได้ จริงๆการทำออนไลน์นะฮะมันไม่ได้ใช้ความอดทนแบบตากแดดตากฝน หรือใช้แรงกายมากนะครับ แต่มันต้องใช้ความรู้ครับ มันต้องเข้าไปเรียนรู้ พอเวลาที่เรามีทักษะมีความรู้อะไรแล้ว มันจะเก่งขึ้นแล้วมันก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายลงนะครับ ไม่มีอะไรยาก ไม่มีอะไรง่าย แต่มันอยู่ที่ว่ารู้หรือไม่รู้แค่นั้นเองครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้เป็นคนเก่ง แต่ผมรู้ว่าความรู้มันสำคัญ ผมก็เลยไปจดเอาความรู้ออกมา แล้วผมก็เลยทำตามคนที่เขาทำสำเร็จ คือผม copy คนสำเร็จ C O P Y copy คนที่เขาทำได้ แค่นั้นเองฮะ เรามีกลุ่มสอนงาน เรามีกลุ่มเรียนรู้ แล้วนะตั้งใจจริง ๆ หรือเปล่า คือต้องโฟกัสอย่างนี้ครับว่าเราอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือเรายอมรับกับชีวิตที่เราเป็นอยู่ ถ้าเรายอมรับชีวิตที่เราเป็นอยู่อยู่ไปเลยครับ เอาสิ่งที่เราโฟกัสก่อน ว่าเราอะโฟกัสในสิ่งที่เราต้องการ คือเราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นไหมเราอยากปลดหนี้ปลดสินได้ไหมเราอยากร่ำรวยมากขึ้นไหมถ้าเราไม่อยากนะ ถ้าเราไม่อยากก็ยอมรับสภาพชีวิตที่ เป็นเหมือนเดิม แต่ถ้าเราอยาก เราต้องการชีวิตที่ดีขึ้น เราต้องการมีความรู้เข้ามาเรียนรู้ครับ แล้วเราจะได้รู้อย่างที่เราตั้งใจ มันไม่มีอะไรที่ต้องอดทน แต่เราจะต้องมีความรู้ไงครับ ถ้าเราไม่มีความรู้ ก็ต้องกลับไปอดทนกับการขายแรงงาน กับการใช้ชีวิตแบบเดิมๆ ที่ต้องอยู่กับการเงินไม่พอใช้ชักหน้าไม่ถึงหลัง เป็นแบบนั้นแหละครับ ชอบไหมล่ะครับ อย่างนั้นทนได้เหรอครับ ถ้าไม่อยากทนแบบนั้น เปลี่ยนมา เรียนรู้ครับนะครับ ผมมีแง่คิดให้แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอยากเรียนรู้หรืออยากอดทนครับ ที่นี่ไม่ต้องอดทนนะ ที่นี่มาเรียนรู้ครับ แล้วก็ออกไปทำวันนี้หนึ่งปีผมรับมาแล้วเจ็ดแสน เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าวันนั้นผมไม่ตั้งใจเรียนรู้ มันก็จะไม่มีวันนี้ ผมก็ต้องกลับไปอดทนกับความยากจน หรือหนี้สินที่มีอยู่ จริงไม่จริง ไม่ใช่การอดทนครับ แต่อยู่ที่การเรียนรู้ ตั้งใจนะครับ